โอเคครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ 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 ทำไมวันนี้คนดูหลงเหลงมากเลย กำลังเดินทาง หรือว่า <laughs> หรือว่ากูไม่มาละ เมื่อวาน เมื่อวานกูรู้ละ ซึ้งละ วันนี้ไม่มา <laughs> ลาออก <laughs> ไม่ใช่นะครับ <coughs> ผมคิดว่ากำลังเดินทางนั่นแหละ ใช่ป่ะ นะครับ รถติด นะครับ เราก็เริ่มไปก่อน โอเคเนาะ นะครับ มันเลยเวลามา สิบห้า นาทีละนะครับ เพราะว่าวันนี้เราถึงเที่ยงคืนใช่ป่ะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเที่ยงคืนสิบห้าไง ไม่งั้นอ่ะ นะฮะ <laughs> เอาตีหนึ่งเอาถึงเช้าเลยค่ะ รวดใส่บาตรเนาะ <coughs> เคยไหมสมัยเป็นวัยรุ่นอ่ะ เคยเที่ยวถึงเช้าเลยอย่างเงี้ย เคยป่ะ ไม่เคยเหรอ เคย <laughs> เคยถามตัวเองไหมว่าทำไม ทำไม ทำไมสมัยก่อนสมรรถนะในการอดนอนของเรามัน มันช่างแบบ ช่างดีเหลือล้ำอะไรอย่างเงี้ย นะ สมรรถนะในการอดนอน แล้วมันไม่ใช่อดนอนแบบเฉยๆนะ อดนอนแล้วขยับเขยื้อนร่างกายด้วยนะ ทั้งคืนอ่ะ ได้ ได้ตลอดอย่างเงี้ย นะฮะ แต่ว่าพอแบบ พอ พอมาอดนอนแล้วแค่นั่งเฉยๆ แค่อ่านหนังสือแล้วทำความเข้าใจกับมันเนี่ย ทำไมสมรรถนะเรามันต่ำลงเหลือเกินนะ <laughs> นะครับ <coughs> อ่า เมื่อวานเราเรียนถึงเรื่องบัญญัติไตรยางศ์ถูกไหมครับ อ่า โอเคนะครับ ทีนี้ท่านยังจำได้อยู่ป่ะ ผมบอก ผมบอกให้ท่าน ขอให้ท่านข้าม ข้ามข้อมาประมาณสองข้อนะ นะฮะ <coughs> ก็คือข้อห้าสิบเอ็ด อ่า ห้าสิบเอ็ด กับข้อห้าสิบหก อ่า นะครับ ที่ให้ข้ามมานะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ สาเหตุที่ให้ข้ามมาเนี่ยก็เพราะว่า <coughs> มันเป็นบัญญัติบัญญัติไตรยางศ์ที่พิเศษนิดนึง เนาะ ก็เลยต้องข้ามมา อ่า เราดูห้าสิบหกก่อน เราดูห้าสิบหกนะฮะ
ตอนนี้ไม่มีเรียนเลย
ห้าสิบหก มันบอกว่าชายสี่คนนะฮะ ทำงานเสร็จเจ็ดวัน
คือตอนนี้เรียนหมดแล้วก็
ชายสี่คนนะ ทำงานเสร็จเจ็ดวันนะฮะ ถ้าชายสิบหกคน จะทำงาน อ่า ทำงานแปดเท่าของงานเดิมเนี่ย จะเสร็จในกี่วัน แปดเท่าของงานเดิมนะ อ่ะ เรา เราทำแบบนี้ก่อน เรายังไม่ต้องไปสนใจแปดเท่า โอเคนะ เราสนใจแค่ว่า ถ้าหากว่า <coughs> ไม่เอาดีกว่า ข้อนี้เห็นภาพไม่ชัด เอาใหม่ เดี๋ยว ลบ ลบเมื่อกี้ที่ผมพูดไปก่อนนะ เออ ข้อนี้มันเห็นภาพไม่ชัด เอาให้มันเห็นภาพชัดๆก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาทำข้อนี้นะครับ เอาให้มันเข้าใจ concept ชัดๆก่อน อ่ะ เปิดไปที่ อ่า ข้อหกสิบเก้าครับ ข้อหกสิบเก้า หน้าหน้าสิบสองนะฮะ <coughs> ข้อสิบเก้านะครับ มันคือบัญญัติไตรยางศ์เหมือนกันใช่เปล่าแต่ว่าผมเขียนว่ามันเป็นบัญญัติไตรยางศ์ผกผัน ใช่ไหมอ่านะครับมันผกผันยังไงอ่าเราก็ดูข้อหกสิบเก้าครับหกสิบเก้ามันบอกว่าชายสี่คนนะฮะ ทำงานอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะเสร็จในเวลาเก้าวันครับ แสดงว่าเราต้องนิยามมันใช่ป่ะนะครับนิยามมันก่อนบัญญัติไตรยางศ์คือกฎของเลขสามตัวจำได้อยู่ใช่ไหมนะครับชายสี่คนอ่ะสี่คนนะครับจะทำงานเสร็จเนี่ยนะครับเขาใช้เวลาเก้าวันครับเก้าวันเสร็จนะแล้วถ้าหกคนล่ะผมถามว่าผมจะใส่เลขหกตรงสี่หรือตรงเก้า
ตรงสี่
ตรงสี่จริงเปล่านะฮะถ้าหกคนน่ะจะทำงานเสร็จเนี่ยนะครับใช้เวลากี่วันนะครับจากที่เราเรียนมาเนี่ยนะครับเราก็ต้องจับตัวนี้ถูกป่ะจับหกเนี่ยขึ้นมาคูณด้วยอะไร เก้าแล้วก็เอามาหารด้วยอะไร หารด้วยสี่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จับหกคูณเก้า นะครับหารด้วยสี่ครับ เก้า หก ห้า สิบสี่หารสี่นะครับสี่ หนึ่ง สี่ นะครับ <coughs> ถ้อยหนึ่งเป็นห้าเหลือเศษสิบสี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสองประมาณสิบสามวัน สิบสามวันครึ่ง นะครับประมาณสิบสามวันกว่าๆจริงป่ะนะฮะ มันเกิดอะไรขึ้น มันผิดธรรมชาติ จริงป่ะเออมันผิดธรรมชาติเพราะว่าอะไรเพราะว่าสี่คนน่ะถ้าสี่คนน่ะใช้เวลาทำงานกี่กี่วันเก้าวันจริงป่ะถ้าสี่คนเนี่ยใช้เวลาทำงานเก้าวันถ้าหกคนมันต้องมากกว่าสี่คนจริงเปล่าจำนวนคนมากกว่าเพราะฉะนั้นเวลามันต้องลดลงดิ จริงไหมนะฮะเวลามันต้องลดลงแต่เนี่ยอันเนี้ยเวลามันกลับเพิ่มขึ้นเป็นสิบสามวันครึ่งแบบเนี้ยแสดงว่า มันต้องมีอะไรผิดธรรมชาติสักอย่างหนึ่ง โอเคไหมครับถ้าเจอบัญญัติไตรยางศ์แบบนี้เนี่ยนะฮะให้ท่านเอะใจไว้เลยนะว่ามันคือบัญญัติไตรยางศ์ผกผัน โอเคนะนะครับข้อนี้ท่านต้องคิดใหม่เปลี่ยนวิธีคิดใหม่นะครับคือคิดแบบผกผันครับเอานิยามใหม่เลยชายสี่คนนะฮะจะทำงานอย่างหนึ่งนะฮะเสร็จในเวลาเก้าวัน ถูกป่ะนะครับแล้วหกคนหกวางตรงไหนนะวางตรงสี่หรือวางตรงเก้า วางตรงสี่ถูกไหมนะครับแล้วถ้าหกคนน่ะจะทำงานเสร็จกี่วันเมื่อกี้เราคิดแบบธรรมดาแล้วมันได้คำตอบออกมาผิดธรรมชาติถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องคิดแบบผกผันวิธีการผกผันก็ง่ายนิดเดียวคิดย้อนสอนมันฮะคิดย้อนสอนมันคือจากที่เราเคยคิดจากตัวนี้มาคูณด้วยตัวนี้แล้วเอามาหารด้วยตัวนี้ถูกป่ะ โอเคนะนะครับเราก็คิดย้อนมันใหม่ครับเราไม่ทำแบบแบบนั้นละนะครับให้เราเอาตัวนี้ นะครับเอามาคูณด้วยตัวนี้นะครับแล้วเอามาหารด้วยตัวนี้แทน โอเคไหม ย้อนสอนมันแค่นั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยมันต้องเป็นสี่คูณคูณด้วยอะไร คูณด้วยเก้าแล้วหารด้วยอะไร หารด้วยหกนะครับ เก้า สี่ สามสิบหก หารด้วยหกก็ได้เท่ากับหกวันเสร็จอย่างเงี้ยมันถึงจะสมเหตุสมผล จริงป่ะนะครับถ้าสี่คนใช้เวลาเก้าวันถ้าหกคนก็วันก็ต้องน้อยลงไงก็เหลือแค่กี่วันเหลือแค่หกวันแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อคอควายนะฮะ <coughs> อ่า เดี๋ยวจะบอกข้อสังเกตให้ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไปเรื่อยๆก่อนอันนี้ผกผันทั้งนั้นเลยนะผมพยายามรวบรวมจากโจทย์มันจะตะยางผกผันมาให้ดูนะฮะอ่าต่อนะครับอ่าข้อเจ็ดสิบครับคนงานสิบคนครับสร้างบ้าน เสร็จในยี่สิบวันนิยามก่อนจริงป่ะว่าถ้าหากว่าสิบคนเนี่ยใช้เวลาสร้างบ้านเสร็จกี่วันครับ ยี่สิบวันนะฮะถ้าชายแปดคนล่ะนะครับถ้าแปดคนน่ะจะสร้างบ้านเสร็จเนี่ยนะฮะใช้เวลากี่วัน นะครับอ่ะสมมุติถ้าเราถ้าเราถ้าเรายังไม่เอะใจอะไรสักอย่างเลยนะเราจะเทียบไปจากตะยางแบบ แบบปกติ innocent นะฮะเราก็ต้องจับแปดคูณอะไรฮะแปดคูณยี่สิบหารด้วย หารด้วยสิบจริงป่ะนะฮะตัดศูนย์ตัดศูนย์นะครับแปด หนึ่ง แปด แปด สองได้ สิบหกครับถ้าสิบวัน นะครับใช้เวลายี่สิบ เอ้ยขอสิบอะไรเนี่ยสิบคน สิบคนใช้เวลายี่สิบวัน ถ้าใช้แปดคนใช้เวลาแค่สิบหกวันงั้นกูจ้างจ้างแปดคนดีกว่าจริงป่ะเออนะฮะใช่ไหมจ้างไอ้แปดคนนี้ดีกว่าเฮ้ยพี่เต้ยมันอาจเป็นเป็นไปได้ไหมที่แปดคนเนี้ยมันอาจจะแข็งแรงกว่าสิบคนเนี้ยค่ะพี่เต้ยเออเป็นไม่ได้ไหมนะครับพี่ก็ต้องบอกมันว่ามันต้องคิดแบบคนทั่วไปเขาคิดกันนะฮะเพราะว่าข้อสอบนี้เป็นข้อสอบความรู้ความสามารถทั่วไปโอเคเนาะนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดลึกนะคิดลึกเกินไม่ได้เพราะฉะนั้นแบบนี้ผิดธรรมชาติจริงไหมอ่าผิดธรรมชาติพอผิดธรรมชาติเนี่ยนะฮะเราก็ต้องจัดใหม่ฮะสิบใช้เวลายี่สิบครับถ้าแปดจะใช้เวลาเท่าไหร่ครับย้อนสอนมันด้วยการเอาสิบคูณด้วยยี่สิบแล้วหารด้วยอ่าหารด้วยแปดแทนนะครับสิบคูณยี่สิบได้สองร้อยนะครับหารด้วยแปดครับได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบอะไร ยี่สิบห้า แปดเป็นสองร้อยไงโอเคนะเพราะฉะนั้นยี่สิบห้าวันเสร็จครับ ตอบข้อขอไข่ครับ โอเคไหมอ่านะครับขอบคุณมากครับ ต่อครับ เจ็ดสิบเอ็ดครับคนเจ็ดคนทำงานชิ้นหนึ่งเสร็จในเวลาสี่สิบแปดวันนิยามเลยฮะ คนเจ็ดคน ทำงานชิ้นหนึ่งเสร็จในเวลาสี่สิบแปดวันนะครับถ้าคนเพียงสี่คนล่ะอันนี้ลดจำนวนคนที่ที่แน่ๆรู้อยู่แก่ใจเลยว่าจำนวนวันต้องเป็นไงขึ้น มากขึ้นจริงเปล่านะฮะถ้าสี่คนจำนวนวันต้องมากขึ้นอย่างเงี้ยนะฮะ เราสมมุติว่าเราคิดแบบธรรมดาไปละ สมมุติเฉยๆนะเราคิดแบบธรรมดาไปละแล้วมันไม่ได้คำตอบโอเคนะเราก็เลยต้องผกผันมัน โอเคไหมผกผันมันพอผกผันมันปุ๊บมันก็เลยต้องเอาเจ็ดคูณด้วยอะไร คูณด้วยสี่สิบแปดแล้วหารด้วยอะไรฮะ หารด้วยสี่นะครับเจ็ดคูณสี่สิบแปดได้สามร้อยสามสิบหกนะฮะ สามร้อยสามสิบหกนะฮะแล้วก็หารด้วยหารด้วยสี่ครับคำตอบคือแปดสิบ แปดสิบสี่ครับ ถ้าเจ็ดคนใช้เวลาสี่สิบแปดวันนะถ้าสี่คนเนี่ยจะใช้เวลาแปดสิบสี่วันอ่านะครับ ทำมาสามข้อละ ท่านสังเกตเจออะไรบ้าง ท่านสังเกตเจออะไรบางอย่างป่ะ ผมจะบอกให้นะนะครับ ผมรู้ว่าท่านรู้สังเกตเจอละแต่ไม่ยอมบอกผมเพราะว่ากลัวผมรู้ใช่ไหมอ่านะฮะอ่ากลัวผมรู้ก็เลยไม่ยอมบอกผมนะคือ ท่านสังเกตไหมว่าเวลาผกผันเนี่ย คำคำถามมันอ่ะมันมักจะเป็นคน ที่ทำงานแล้วก็มีเวลามาให้ จริงป่ะเขาเรียกว่าคนวันงานหรือว่าคอวงอ ห้ามเขียนผิดเด็ดขาดนะฮะ <laughs> คนวันงาน โอเคนะ <laughs> โอเคนะคนวันงานเนี่ยนะฮะ คนวันงานสังเกตถ้าเป็นคนเป็นวันแล้วมีงานเนี่ยนะคิดในใจก่อนเลยข้อเนี้ยผกผัน